สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็เอาดอกไม้มาฝากนะคะ แล้วก็จะมาเล่าเรื่องต่อนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ในฤดูกาลของดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้ที่เมืองอังกฤษนะคะกำลังเบ่งบานนะคะ สวยงามมากเลยค่ะฤดูใบไม้ผลินะคะ ผู้เล่านะคะ ก็คือตัวดิฉันเองเอาดอกไม้มาฝากนะคะ แล้วก็ฟังเรื่องเล่าของชีวิตไปด้วยค่ะ คลิปที่แล้วก็เล่าเรื่องของสามีนอกใจนะคะ สามีนอกใจนี้เป็นความเจ็บปวด เป็นความเสียหน้า เป็นความเสียศักดิ์ศรีนะคะ ล้วนๆเลยค่ะ ถ้าไม่ได้เกิดขึ้นกับใครก็จะไม่รู้สึกนะคะ แต่ผู้เล่านี้โดนมาเต็มๆนะคะ เมื่อก่อนสามีก็ไม่ค่อยจะทำตัวดีอยู่แล้วค่ะ และก็ยังจะมามีผู้หญิงอีกนะคะ ใครจะทนได้ แบบนี้ต้องตามจิกใช่ไหมคะ <laughs> จะเล่าแบบสบายๆไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันจะได้ผ่านกองเซ็นเซอร์ค่ะ ตอนที่แล้วนะคะ ตอนที่1เล่าถึงตอนที่ไปตามสามีนะคะ สามีอยู่ในห้องพักตำรวจนะคะ บ้านพักตำรวจ เอาผู้หญิงไปซุกซ่อนนะคะ ส่วนดิฉันก็ให้เลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านกับเลี้ยงแม่ของเขาค่ะ ค่ะ พอสืบจนแน่ชัดแล้วนะคะ ดิฉันก็ไปเคาะประตูนะคะ เปิดออกมาก็นี่แหละตอนที่แล้วเล่าถึงตอนนี้นะคะ เปิดออกมาก็เจอผู้หญิงนั่งซักผ้า ผู้ชายก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ ก็ทำตัวเหมือนคู่รักนะคะ คู่รักที่แต่งงานกันใหม่ๆไงคะ <laughs> ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจมากผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนั้นนะคะ สามีก็รีบดึงมือให้ดิฉันนะคะ กลับบ้านกับเขา เขาจะขับรถไปส่ง ดิฉันไม่ยอมกลับค่ะ แล้วก็ผลักเขาออกไป แล้วก็เดินไปหาผู้หญิงคนนั้น ส่วนผู้ชายก็ขับรถหนีออกไปค่ะ ไม่รู้ไปไหนนะคะ ดิฉันจำได้ว่าไม่ได้สนใจกับสามีค่ะ ก็เดินเข้าไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ถามเขาตรงๆนะคะว่า พี่ไหนพี่ว่าจะไม่สนใจสามีหนูและจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีก แล้วทำไมทำแบบนี้ ทำไมทำอย่างนี้อีก ทีนี้เขาตอบแบบโกรธๆนะคะว่า ฉันไม่ได้ยุ่งกับสามีเธอ สามีเธอมายุ่งกับฉันเอง อ้าว ก็สวยละสิ ดิฉันก็เลยรีบตอบว่าก็เธอให้เงินเขา แล้วก็ให้เขานอนด้วย ฟรีทุกอย่างใครจะไม่เอาคะ นึกเหรอว่าเขาจะรักเธอ ดิฉันเลยพูดอย่างนี้แหละ เธอรู้จักผู้ชายคนนี้น้อยไปละสิ ดิฉันบอก ถ้าเงินเธอหมดเมื่อไหร่แล้วเธอจะรู้สึก เขาเลยบอกว่าก็สามีเธอไม่เลิกกับฉันจะให้ฉันทำยังไงล่ะ เขาก็ตาม โอ้โห ดิฉันบอกว่าอายุ 36 แล้วนะคะ จะให้เด็กอย่างดิฉันบอกเหรออายุดิฉันก็ห่างกับแกตั้งหลายปีนะ นางบอกว่านางไม่รู้จะทำยังไง สามีดิฉันรักหลงตามนางค่ะ เอาอย่างนี้ไหมเขาบอก ฉันจะจ่ายเธอ 50,000 ทะเบียนสมรสขาดนะ หมายถึงว่าจ่ายเงินให้ดิฉัน 50,000 แล้วก็ไปหย่าให้สามีนะคะ ฉันเลยโมโหนะคะ รู้แล้วว่านางหน้าด้านตอนนี้น่ะ นางไม่ยอมเลิกแน่ๆ ดิฉันจะจัดการนางนะคะ จะเดินเข้าไปหานางรีบเดินเข้าไปในห้องน้ำปิดประตูเลยค่ะ ดิฉันเคาะประตูนางก็ไม่ยอมเปิด นางก็พูดอยู่ในนั้นแหละ เราก็ทะเลาะกันระหว่างประตูนะคะ ประตูกั้น นางก็ว่าดิฉันว่า เธอเป็นเด็ก เธอพูดจาหยาบคาย สามีเธอจะรักเธอได้ยังไง อย่างงู้นอย่างนี้ พูดไปนะคะ สั่งสอนดิฉันไปในห้องน้ำนั่นแหละ ดิฉันก็บอกว่าแกไม่ต้องมาพูดออกมาพูดข้างนอก แกก็ไม่ยอมออกมานะคะ พูดให้นางเจ็บใจว่า ถึงจะจ่ายเงินฉัน 50,000น่ะ สามีฉันก็ไม่หย่ากับฉัน มันก็เป็นเรื่องจริงค่ะ ดิฉันขอหย่ามันก็ไม่หย่าหรอกสามีนั่นแหละ มันนอกใจเฉยๆ เขาเจ้าชู้เขาชอบเล่น ใครให้ท่าเขาไม่ได้ค่ะ และทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ให้ทั้งเงินนะคะ ให้ทั้งเงิน ให้ทั้งทอง ให้ทั้งขับรถเก๋งตอนนั้นน่ะ เขาสองคนทำร้ายจิตใจดิฉันมากนะคะ ขับรถเก๋งไปเที่ยวในตัวจังหวัดกันบ่อยๆ มีคนเห็นก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่เจ็บใจ ขอร้องให้สามีเลิก เขาก็บอกว่าขอเวลาก่อนเขาใช้เงินผู้หญิงคนนี้หมดเยอะแล้ว และทีนี้เขาจะไปฟ้องเจ้านายแล้วจะได้ออกจากตำรวจ เงินที่เขาได้จากผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไปเล่นการพนันไงคะ เขาก็ไปเล่นกันสองคนเขาเนี่ย และทีนี้ก็เสียเงินเสียทอง ดิฉันไม่รับรู้เรื่องนี้ด้วยหรอกค่ะ ดิฉันทะเลาะกับผู้หญิงคนนั้นอยู่พักใหญ่นะคะ จนเหนื่อย แล้วก็เลยขับรถกลับบ้าน เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงนางไม่เปิดประตูออกมา กลับมาถึงบ้านก็เจอพ่อตัวดีอยู่ที่บ้านนะคะ เขามาฟ้องแม่เขาค่ะ ว่าดิฉันไปด่าเมียน้อยเขา แม่สามีก็เลยบอกดิฉันว่าแกไปว่าเขาทำไม เดี๋ยวเขาก็ไปฟ้องร้องแก โอ้ยอยากจะหัวเราะค่ะเวลานั้นดิฉันบอกว่าเชิญไปฟ้องร้องเลยนะคะ ดิฉันไม่กลัวค่ะ ตอนนั้นกำลังโกรธนะคะ โกรธจนไม่รู้จะทำยังไง ทั้งโกรธทั้งเสียใจทั้งเสียหน้า ที่สามีเอาผู้หญิงไปอยู่บ้านพักตำรวจนะคะ ดิฉันอับอายมาก ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้เลยดีกว่านะคะ วันที่ไปว่าเขานั่นแหละ ตัดสินใจแล้วว่ายังไงดิฉันก็ไม่อยู่อีกต่อไปแล้วไม่อดทนอีกต่อไปแล้ว ไม่มีประโยชน์ สิ่งดีๆที่ทำมาให้กับครอบครัวไม่มีประโยชน์ค่ะ เขาไม่ได้มองเห็นความดีนะคะ คิดตรงนี้แล้วก็น้อยใจนะคะ ก็เลยตอนนั้นรีบโทรเลขไปบอกที่บ้านนะคะ ที่ต่างจังหวัดบอกว่าให้เอารถมารับด้วย เพราะว่าจะขนของกลับบ้านทั้งลูกด้วยค่ะ ไม่มีปัญญากลับ3คนแม่ลูกนะคะ คืนนั้นสามีก็ไม่ไปไหนนะคะ แล้วก็บอกว่าขอโทษ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะเลิก เขาจะเลิกแต่มันก็สายแล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันโทรเลขไปที่บ้านแล้ว เขาก็บอกจะเลิกตั้งนานแล้ว เขาก็ยังไม่เลิก ดิฉันก็ให้เวลาตั้งเดือนกว่านะคะ เขาก็เข้ามากอด เขาก็บอกรักลูกรักเมีย คิดถึงลูกคิดถึงเมีย เลิกกันไม่ได้ เขาบอกเขาเลิกไม่ได้ ค่ะ และตอนเช้าพ่อกับแม่ก็มาถึงนะคะ ก็ให้น้องชายขับรถมาที่จากที่บ้านนะคะ และแต่ว่าสามีของดิฉันก็ไปเข้าเวรนะคะ นี่คือหัวอกของพ่อแม่นะคะ พอได้รับโทรเลข แม่กับพ่อก็รีบมารับค่ะ ทั้งที่ในชีวิตนะ ในชีวิตดิฉันไม่เคยทำให้พ่อแม่ภูมิใจ อะไรสักอย่างเลยค่ะ มีแต่ทำให้ท่านเสียหน้าอยู่เรื่อย พ่อกับแม่มาถึงแล้วก็คุยกับแม่สามีนะคะ และเขาก็ถามเพื่อขอคำยืนยันจากดิฉันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเลิกกันจริงๆหรือ แม่สามีก็บอกว่าไม่ให้เลิก สงสารหลาน ดิฉันก็บอกแกไปว่าดิฉันจะเลิกเพราะว่าดิฉันทนไม่ได้ ที่จะให้สามีมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง มันเป็นไปไม่ได้สำหรับดิฉัน ดิฉันไม่ยอม ดิฉันบอกว่ายอมเข้ามาทั้งชีวิตแล้วนะคะ ให้ดิฉันทำอะไรก็ทำตามทุกอย่างนะคะ ดิฉันเป็นคนรักครอบครัวมากค่ะ รักลูกมากไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่อ แล้วก็ไม่อยากเห็นครอบครัวตัวเองแตกแยก แต่ถ้าเขาจะทำร้ายน้ำใจกันแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันดีกว่า ดิฉันก็เลยจะต้องไปค่ะ ในใจก็นึกสงสารแม่สามีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถึงแกจะเป็นยังไง แกก็เป็นคนแก่นะคะ ดิฉันไม่ได้รังเกียจ ไม่ได้โกรธแกนะคะ โกรธลูกชายแกคนเดียว ในที่สุดนะคะ พวกเราก็กลับบ้านที่ต่างจังหวัดกับพ่อกับแม่นะคะ กับน้องชายที่มารับค่ะ แม่สามีก็ร้องไห้ตามหลานนะคะ ดิฉันก็นั่งคิดอะไรนะคะ เรื่อยเปื่อยไปจนถึงบ้านนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่แย่ มีสามีไม่ดีก็ทำความเดือดร้อนให้พ่อแม่อยู่ตลอดเวลานะคะ เวลาจะเลิกกับสามีก็ต้องให้พ่อแม่ไปรับ มันเป็นความเจ็บค่ะ เจ็บปวดนะคะ ใครที่ยังไม่เคยโดนก็จะไม่รู้จักความรู้สึกนี้นะคะ ค่ะ จะเล่าต่ออีกสักนิดว่า อีก3วันต่อมานะคะ เขาก็มาหาค่ะที่บ้านค่ะสามีนะคะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงลูกและดิฉันมากก็ทนไม่ได้ ก็จะต้องมาหาแล้วก็เลิกกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ แล้วก็จะต้องออกจากราชการ เพราะว่าเขาจะไม่กลับไปทำงานอีกแล้ว เขาบอกแบบนี้นะคะ เขาไม่กลับไปทำงานจริงๆนะคะ ดิฉันก็โทรศัพท์ไปที่บ้านเขา ที่พี่ชายเขาคนโตนะคะ ที่เป็นนายตำรวจอยู่ที่ต่างจังหวัดใกล้ๆจังหวัดดิฉันอยู่ ยังไงยังไงเขาก็ไม่ยอมกลับไปค่ะ ในที่สุดก็ต้องออกจากราชการจริงๆนะคะ เพราะว่ากฎระเบียบของข้าราชการนะคะ หยุดงานเกิน 15 วันนะคะ ก็จะต้องโดนตั้งกรรมการสอบนะคะ เขาก็ไม่สนใจค่ะ เขาก็ไม่ไปเลย เขาไม่ทำงานอีกต่อไป เขาบอกว่ากลับไปก็จะต้องไปเจอผู้หญิงคนนั้น และก็จะฟ้องร้องเขา ที่จริงมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ เรื่องของสามีนอกใจนั้นก็จะขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆในชีวิตยังมีอีกมากมายค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ใครที่คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระก็กดผ่านค่ะ ไม่ต้องฟังก็ได้นะคะ มันก็เป็นเรื่องไร้สาระจริงๆค่ะ เป็นชีวิตจริงของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ กว่าจะผ่านความทุกข์ยากลำบากใจมาได้นะคะ จนถึงทุกวันนี้ ก็ต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็หาโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ ชีวิตคนเราเลือกได้นะคะ เลือกเดินได้นะคะ เพียงแต่ต้องมองหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อย่าปิดโอกาสของตัวเอง ชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ไม่มีอะไรสายเกินไป เพียงแค่เราต้องหาโอกาสนะคะ แสวงหาโอกาสให้กับตัวเอง โอกาสดีๆ ไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเรานะคะ เราต้องวิ่งไปหามันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ